เริ่มต้นนวดหน้าอย่างไรให้ได้เงินแสนต่อเดือนหนึ่งเลยนะคะเมื่อคุณเรียนจบไปแล้วคุณจะต้องเริ่มต้นในการนวดหน้าตัวเองทันทีการนวดหน้าต้องนวดให้เห็นผลลัพธ์ย้ำนะจ๊ะว่าต้องนวดให้เห็นผลลัพธ์4ครั้งก็เห็นผลลัพธ์แล้วค่ะในการนวดหน้าสไตล์ของครูธัญนะคะและก็คุณห้ามนวดเพียงแค่คนเดียวคุณหาหุ่นอีกหนึ่งคนมานวดด้วยการที่คุณหาหุ่นมานะคุณนวดเขาประมาณครั้งที่4ครั้งที่5เห็นผลลัพธ์เหมือนกันย้ำเทคนิคอย่านวดหลายๆคนเพราะถ้าคุณนวดหลายๆคนกว่าจะเห็นผลลัพธ์มันยากฉะนั้นถ้าแค่2อาทิตย์คุณนวด4วันครั้ง4วันครั้ง4วันครั้งคุณจะเห็นผลลัพธ์แบบแน่นอนและเมื่อเห็นผลลัพธ์บนหน้าคุณแล้วจากหน้าบานเป็นหน้าเรียวจากผิวหย่อนคล้อยยกกระชับขึ้นคุณเดินไปไหนมีแต่คนถามว่าไปทำอะไรมาทำไมสวยขึ้นไปทำอะไรมาทำไมดูดีขึ้นจังคุณจะโคตรมั่นใจในตัวเองและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมั่นใจในตัวเองคุณจะกล้า present เพราะมันมาจากฝีมือของคุณเองหลังจากนั้นหุ่นที่ครูบอกว่าคุณฝึกเขาให้หน้าเปลี่ยนพอคุณนวดเปลี่ยนคุณสามารถที่จะโชว์ผลลัพธ์ได้เลยว่าฉันเป็นคนนวดนะและหน้าเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆนี่ฉันยังนวดคนนี้ด้วยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงพอคนเห็นเป็นไงรู้สึกว้าวเลยอยากที่จะซื้อกับคุณเลยเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะคะเรียนจบเปลี่ยนหน้าตัวเองแค่2วิคุณทำตามครูธัญเปลี่ยนแน่นอน2เลยค่ะคุณต้องเตรียมตัวเป็นมืออาชีพต้องบอกตัวเองว่าฉันเป็นมืออาชีพในการนวดหน้าคุณต้องพูดคำนี้การเป็นมืออาชีพไม่ใช่เรื่องยากฟังนะการเป็นมืออาชีพไม่ใช่เรื่องยากง่ายมากเพียงแค่คุณมีอุปกรณ์ที่เตรียมพร้อมการเตรียมอุปกรณ์ครูบอกเลยว่าไม่จำเป็นที่ต้องเปิดร้านย้ำนะในยุคนี้คุณจำไว้ปลาฉลาดกินปลาโง่ปลาฉลาดคือการลงทุนที่น้อยที่สุดแต่สามารถสร้างกำไรได้เยอะที่สุดมหาเศรษฐีเขาวัดกันที่กำไรนะจ๊ะฉะนั้นลงทุนให้น้อยแต่ลงทุนแบบมืออาชีพยังไงเตียงจ้ะคุณมีเตียงแบบพกพาไปหาลูกค้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเป็นเตียงสำหรับนวดหน้าครูธัญก็ใช้แบบนี้15วันครูสามารถสร้างรายรับได้หลักแสนด้วยการเริ่มต้นลงทุนไม่มีหน้าร้านใช้ Delivery แบบนี้แหละไปหาลูกค้าถึงที่บ้านเตียงนี้สามารถพับได้พกพาไปหาลูกค้าได้ถึงที่บ้านอันนี้ work มากและลูกค้าชอบนะคะสิ่งสำคัญที่สุดการทำงานแบบนี้ใช้เวลาเพียงแค่2ชั่วโมงก็สามารถสร้างเม็ดเงินได้หลักพันแล้วแต่ถ้าคุณไปลงทุนแบบกลัวๆกล้าๆลูกค้าก็ไม่กล้าจ่ายคุณเหมือนกันค่ะคุณลองคิดสภาพง่ายๆอ่ะเวลาที่คุณไปซื้อกาแฟข้างทางคุณซื้อราคาแค่ไม่กี่สิบแต่พอคุณเดินเข้าห้างคุณซื้อราคากาแฟแก้วละเป็นหลักร้อยคุณกล้าซื้อเพราะอะไรคุณจ่ายให้กับมูลค่าสินค้าเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอยากได้เงินเยอะคุณต้องเพิ่มมูลค่าในการลงทุนและการเพิ่มมูลค่าอย่างที่ครูบอกคุณลงทุนแค่นี้ดูอุปกรณ์นะเตียงนี่เห็นไหมคะครีมชามทุกอย่างให้เขาเห็นเลยอะว่าแบบชามเราไม่ได้ไก่กาอะไรเล่เราพร้อมรับลูกค้าเลยไม่ใช่เป็นกะละมังที่ไปใช้ ทำอะไรมาหรือเปล่าเห็นไหมคะเราเตรียมตัวเป็นมืออาชีพแบบนี้พอลูกค้าเห็นว้าวทันทีพอลูกค้าว้าวแล้วลูกค้าเกิดการอยากจ่ายและเมื่อพอคุณทำแบบนี้เตรียมตัวเป็นมืออาชีพ3เลยคือตัวคุณก็ต้องเป็นมืออาชีพด้วยแต่งตัวต้องให้ดีเราทำเกี่ยวกับความงามเราไม่สวยไม่ได้ย้ำนะเราไม่สวยไม่ได้คุณจำเป็นต้องสวยและดูดีจำไว้ค่ะความสวยเท่ากับความรวยและ4เลยครูย้ำเลยว่าคุณต้องนวดให้ลูกค้าเห็นผลลัพธ์เพราะถ้าคุณไม่ทำให้ลูกค้าเห็นผลลัพธ์ลูกค้าจะไม่เกิดการจ่ายต่อหรือไม่ซื้อคอร์สฉะนั้น4ข้อนี้นะคะครูบอกเลยว่าถ้าคุณมีและคุณทำได้คุณสามารถสร้างรายรับหลักแสนได้แน่นอนเริ่มต้นนวดหน้าอย่างไรให้ได้เงินแสน 1 นวดหน้าตัวเองให้เห็นผลลัพธ์และหาหุ่นนวด1คน 2 เตรียมตัวแบบมืออาชีพเลยมีเตียงมีอุปกรณ์อย่างพร้อมนะคะ 3 ตัวคุณเองต้องสวยความสวยเท่ากับความรวย 4 นวดให้ลูกค้าผ่อนคลายเห็นผลลัพธ์และลูกค้าจะเป็นกระบอกเสียงบอกปากต่อปากคุณทำอย่างนี้คุณได้เงินแสนต่อเดือนแน่นอนเพราะครูธัญทำแบบนี้มาแล้วเคล็ดลับนี้เป็นครูธัญทำเอง15วันแรกครูธัญได้รายรับหลักแสนจากการนวดหน้าและ pattern นี้ครูธัญสอนลูกศิษย์หลายคนมากๆที่ทำแบบนี้และประสบความสำเร็จวันนี้คุณอยากได้เงินเท่าไหร่คุณลงทุนเท่าไหร่ถ้าคุณลงทุนแค่หลักสิบคุณอย่าหวังว่าคุณจะได้หลักล้านแต่อันนี้คุณลงทุนแค่ครั้งเดียวแค่หลักหมื่นคุณสามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนคุ้มไหมและอาชีพนี้ครูบอกเลยนะคุณเรียนแค่ครั้งเดียวคุณมีอาชีพนี้ติดตัวไปตลอดชีวิตและไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนมุมไหนของโลกใบนี้คุณสามารถหาเม็ดเงินได้ทั่วโลกเพราะมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้อยากสวยและอยากหล่อถ้าคุณทำให้คนสวยคนหล่อได้คุณรวยและต้นทุนคือมือของคุณเท่านั้นเองค่ะอย่าลืมกดติดตามครูธัญกด See First ติดตามครูธัญไว้นะคะเพราะว่าครูธัญจะมาบอกเทคนิคที่ทำให้คุณสร้างเงินแสนสร้างเงินล้านและทำให้คุณสวยและรวยขึ้นได้ทุกวัน